สวัสดีค่ะ วันนี้กูรูจะพามาเที่ยว วัดสระเกศอีกมุมมองหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นวันดีค่ะ โชคดีผ่านมาทางนี้ก็เลยแวะเข้ามา อันนี้คือพระพุทธเจ้าน้อยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ มากราบ ขอพรพระพุทธเจ้าน้อยด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากนะคะ ข้างในเนี้ยค่ะ ข้างในเนี้ยจะเป็นอุโบสถค่ะ พระอุโบสถของวัดสระเกศนะคะ ดูต้นโพต้นนี้นะคะ ต้นใหญ่ต้นโต ข้างล่างก็จะมีรูปปั้นของ เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์ เกี่ยวอะค่ะ อุปเสโนนะคะ นี่ค่ะ ถ้าครูจำไม่ผิดก็น่าจะเป็น อดีตท่านเจ้าอาวาส แล้วก็เป็นเหมือน ถ้าพูดผิดต้องขออภัยนะคะ เป็นผู้ที่ทำหน้าที่แทน เหมือนรักษาการแทนสมเด็จพระสังฆราชอะค่ะ นะคะ แต่ท่านไม่ได้ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชนะคะ อาจจะ มีปัจจัยหรือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเมือง นะคะ ด้วยตำแหน่งหรืออะไรก็ตาม เมื่อสมเด็จพระสังฆราชองค์ก่อนสิ้น ท่านก็ต้องได้ขึ้นนะคะ แต่ท่านไม่ได้ขึ้นนะคะ ก็ สมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันได้ขึ้นแทนนะคะ สมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันน่าจะอยู่ที่ จำวัดอยู่ที่ วัดราชบพิตรนะคะ แต่สมเด็จเกี่ยวได้สิ้นไปแล้วนะคะ เดี๋ยวกูรูจะพาเข้าไปไหว้พระในอุโบสถค่ะ เขาบอกว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก อ๋อนี่ค่ะ นิดนึง ก้อนหินนี่เขาเขียนไว้ว่า สมเด็จพระพุทธจารย์ เกี่ยวอุปเสโน อดีตประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่ สมเด็จพระสังฆราช อดีตประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ อดีตเจ้าอาวาสวัดสระเกศ ราชวรวิหาร พุทธศักราช 2471 ถึง 25 255อะไรเนี่ย กูรูอ่านไม่ออกค่ะ นี่ค่ะ2556ไม่แน่ใจ นะคะ อันนี้ไม่ได้ชี้เลขเด็ดนะคะ ใต้ต้นโพต้นนี้น่าจะมีอายุเก่าแก่มากแล้วอะค่ะ มีหินใหญ่สวยงามมาก นะคะ อ๋อ ต้นโพต้นนี้นะคะ ดูกิ่งก้านเขารู้จักจารึกไว้อะค่ะ เขาเรียกว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์โพลังกาค่ะ จุลศักราช 1175 ตรงกับ มันเลือนค่ะ อ่านไม่ออก ก็ปล่อยไปแล้วกัน เดี๋ยวกันนะคะ เดี๋ยวดูข้างล่างนิดนึง ครั้นกลับมาจาก ครั้นกลับ กษัตริย์ลังกา อ๋อ ครั้นกลับมากษัตริย์ลังกาให้นำหน่อโพลังกาพันพระศรีมหาโพธิ์ เมืองอนุราช บุรีมาถวายพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย จำนวน3ต้น โปรดให้ปลูกไว้ที่วัดมหาธาตุ1ต้น วัดสระเกศ1ต้น และวัดสุทัศน์วนาราม1ต้น อ๋อ แสดงว่าอันนี้ นำมาจากเมืองอนุราชบุรีค่ะ ต้องไปอ่านประวัตินะคะ อันนี้จารึกมันก็ลางๆอะค่ะ ขาดบ้าง นะคะ ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะคะ อันนี้ ไม่ใช่เล่นๆนะคะ อย่านะคะ เดี๋ยวกูรูจะพาเข้าไปในพระอุโบสถอีกคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไป ขอให้ทุกคนหรือ FC ทุกคนนะคะ มีความร่มเย็นเป็นสุข อยู่เย็นเป็นสุข เป็นร่มโพร่มไทรให้ครอบครัวนะคะ ดังเช่นต้นพระศรีมหาโพธิ์นี้นะคะ สวัสดีค่ะ